สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับช่อง R P U หลังจากที่ห่างหายไปนานและไม่ลงคลิป เพราะว่าไม่มีเวลาทำงาน เออ วันนี้ วันว่างๆหาทำอะไรกิน เมนูแรกของเราคืออะไรครับ ทอดไข่ ไหน ขั้นตอนแรก เราก็จะทอดไข่ ตอกไข่ใส่ถ้วย ไอ้เกลือกูอยู่ใส่ปะ นี่นี่นี่ บอกได้เลยคลิปนี้ไม่มีอะไรหรอก ไม่มีสาระอ่ะ บอกเลย ชูรส เอาเกลือเนี่ย มุนเด้อมุนเด้อ เกลือ อะไร พริกเป็นข้าวสารเลย ไอชิบหาย ทอดไข่แบบคนทั่วไปอ่ะมันธรรมดากันไปคอยดู หลังจากนั้นก็รอให้น้ำมันเดือด ใส่น้ำมันเพิ่ม มึงดู ว้าว
จะต้อง ตรงนี้
รอให้น้ำมันเดือดแป๊บนึงลูกพี่ โคเลโคเลเข้ากัน เดี๋ยว รอแป๊บนึงก็จะวันนี้ก็จะมีต้มอึ่งแล้วก็ทอดไข่ตำบะหุ่ง
อืม
อาหารของเราวันนี้ประมาณนี้แหละนั่น วิธีทอดไข่แบบคนทั่วไปอ่ะมันมันธรรมดาเกินไปดู ดู ดู
เฮ้ย
นี่เป็นไง เป็นไง ดีอยู่ดีอยู่
หมด
ดู เออเออหามือ
เป็นไงเนี่ย
นี่ นี่
เออ โอ้
อะไรวะเนี่ย
ไม่เหลือเลย เหลืออะไรเนี่ย
อะไรวะเนี่ย
แค่นี้
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่รอบนี้ไม่ผ่าน เอาใหม่ว่ะ
เอาไง
ไม่ได้ว่ะ
โอ้ วันนี้เขาไม่ได้กินเลยวันเนี่ย
เอาใหม่ อันนี้ไม่ผ่าน
กว่าน้ำมันจะเดือดอีก
แบบเดียว เสร็จแล้ว น้ำมันเยอะจะไปอมน้ำมันว่ะ อันนี้ ทอดไข่บินได้
อือหือ ทอดไข่บินได้นะครับ
หมักหวานบ่ หมักหวานใส่ชูรส ใส่หลายแสบหลาย
โอ้ย ทอดไข่เนาะ มึงทรงคือสิมือใหม่เนาะ
บึง ไอ้ทอดดีๆแล้วทอดดีๆแล้ว นี
โอ่้ รอบนี้น่ากินอ่ะ
นี่ นี่เป็นไง
อืม
เป็นไงครับน้องๆเออ โอ้ยน่ากินว่ะ เออดีอยู่ <laughs> ดีอยู่
บินอีกเหรอ บินรอบนี้ไม่ได้กินแล้ว
เออมีรอบนี้ไม่ได้กินแล้ว ได้
โอเคโอเครอบนี้ผ่านเนาะ
นี
เอ
่
รอบนี้ได้กิน เด้อพี่น้องเด้อนี่
โอ้โห ดู ดูนะ
แล้วจะมี
ดูนะ
อ่าอ่า
นี่
เออเออ่
นี
เออเยี่ยมเยี่ยมโอ้
นี่
ย
เป็นไง
ก็ไม่ได้กินละ
เป็นไง
โอ
เออ
้ อ๋อฮะ
หน้าตาไม่น่าแดกเลย เดี๋ยวเอาไอ้ ใส่ลงกันเลย ดู
บินรอบนี้ไม่ได้กิน
นี่ เป็นไง นี
เออ่ เออ
อะไรเนี่ยก็ต้องมาอะไร
อะไรเนี่ย อืม
ฟึบฟึบใส่จานเลยอ่ะคอยดู
ระวังนะ โอ้โห
เฮ้ยไม่เป็นไรวะ ไม่เป็นไรวะ อาใส่ดีๆเดี๋ยวไม่ได้กิน นี
เฮ้
่
ย
ทอดไข่
นี่ น่ากินมากเลย
เป็นไงล่ะ เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะดู พวกมึงดู อันนี้คือเมนูแรกของเราครับ
เมนูแรกนะครับ
ไปชิม
น่ากินวะ
อืมดู เออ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  เข้มอ่ะ
เข้มตัว
เข้มแหม่ม
เกลือมึงนัว
หลังจากเมนู ที่แล้วคือทอดไข่อันนี้อาจจะมาต้มอึ่งกัน เมนูของเรา ก็จะมี อ่าข่าตะไคร้ใบมะกรูดอันนี้ที่เราเตรียมมา
อืมโอเค
เราต้องเอาไปคั่วก่อนแล้วแต่บางคนนะบางคนเขาบอกว่าคั่วก่อนก็ได้เพราะว่ามันจะหอมให้กลิ่นหอม บางคน ไม่คั่วก็ได้ มัน แล้วแต่แล้วแต่ความชอบอ่ะแต่อันเนี้ยเราจะคั่ว นี่ เหมือนเหมือนอ่า เหมือนคั่วให้มันไหม้อ่ะให้มันไหม้มันมันจะมีกลิ่นหอมของข่าตะไคร้อ่ะออกมา ดับคาวไงอะไรประมาณนี้ มัน กลิ่นของไอ้ข่าตะไคร้อ่ะ เริ่มออกแล้วเห็นไหมเห็นไหม
กินไงกินไหมเหรอ
ดูสีดูสีดิดูสีเนี่ย ไหม้ละ มัน แบบเนี้ย แบบนี้แหละเขาเรียกว่าให้ไอ้ กลิ่นหอมมันออก อะไร
อืมน้ำ พอละ
หลังจากนี้เราก็จะรอให้ให้น้ำเดือดแล้วก็จะมาให้ดูอีกทีครับ
มันบอกว่ากำลังแสบต่อ
น้ำเดือดไปแล้วเราก็นี่จะใส่ อ่า
อะไร
มะขามเปียก ก็อย่าคิดนะไม่ใช่ไอ้นั่นนะ มะขามเปียกนะ
ถามซื่อ
เพื่อเพิ่มความเปรี้ยว นี่ครับ
ๆตัวอย่างนี้
มันถามมันจิล่ะตัวยัง
ตัวกบเหรอ
อึ่ง มันคืออึ่งครับพี่น้องมันเป็นกบเด้อ นี่แหละครับ ยามผลยามอย่างมากะหาอึ่งมากิน นี่แหละความสุข อย่าไปหาอย่างมากมาย
อืม
บางคนนะมีเงินเต็ม เต็มบ้านเต็มรถอยู่แต่ว่าบ่มีความสุขก็มีก็มีนะแต่ว่าส่วนมากก็จะมีความสุขเปิ้นแหละมีเงินนะฮะเอออย่าไปซีเรียสหยังหลาย ทาจักหน่อยก่อน ใส่เกลือลงไป เค็มบ่มาเค็มบ่
ใจเย็น
มาเค็มบ่
อือ
มาเค็มบ่
บ่
อ๋อ อ๋อ อ๋อเดี๋ยวค่อยใส่น้ำเอา
เค็มแน่นอน อันนี้ใส่หมดถุงเลยได้ไหม
ได้บ่
มันขึ้น
โอ้ เดี๋ยวค่อยใส่ใหม่ไม่พอค่อยใส่ใหม่ โคเลโคเลให้มันเข้ากัน แล้วก็ ขาดไม่ได้เลย
พริก
พริก พริก
พริกเขียว
พริก แล้วก็ อันนี้สักสองเม็ดนะ พอ สำหรับใครที่แบบอยากทำอาหารกินเองอยากทำนู่นทำนี่เองผมว่าดีนะ มันสามารถเลือกรสชาติได้ โดยที่ตามใจของเรา
ลองเด้อ
กินกับไข่กู เค็ม เค็ม
เค็ม
เค็มอ่ะ เค็ม
น้ำเดือดแล้วนะ นี่เนาะ
หลังจากน้ำเดือดไปแล้วเราก็จะเนี่ย
อืออือ
ใส่อึ่ง
อะไร
ไหน
มัน
ไหน ไอ้
ดูเหมือนว่ามันยิ้ม <laughs>
ไม่ อะไรวะเนี่ย
อันนี้คือใส่หมดถุงเลยไหม
เอาบ่ล่ะนี่สิกินเบิดบ่ล่ะ
บ่
โอ้ว่ะ อืมสีสัน ชิมน้ำ
โอเค เป็นไงบ้าง
นี่เปรี้ยว ตอนนี้ถูกไหม
รอบนี้แหละสิเข้มอยู่
ไม่เค็มหรอก โอ้ อืม
ไง
เปรี้ยวกำลังดี เรากำลังสี ปรุงแล้วก็เอาใบมะขามใส่ แล้วก็จก กินข้าวได้เลย โอเคครับ
โอ้โห
หลังจากที่รอน้ำเดือด นี่นะ
ใส่น้ำเท
คิดว่า ขาม ใส่ไปเลยครับ ใส่ไรบ่
ใส่เบิดเลยแหละ
ใส่เบิดเลยแหละ พูดน่ากินว่ะ มันสิกินง่ายๆปานนั้นพุ่นว้าว
โอ้ย เป็นไร
มันกินแม่มันหรอก
เสียบลายบ่
อืม เด้อครับพี่น้อง อึ่งไข่เด้อครับ
ไข่เต็มท้องเลย
อึ่งไข่เด้อครับ
โอ้
อึ่งไข่เด้อครับ มาครับพี่น้องไม่กินข้าวนะครับพี่น้อง
เออ
ไหน
อืม อุ้มลุ่มอิ่มริมเลย
โอ้น่ากินเว้ย น่ากินว่ะ นี่แหละครับ เออ เออ
มีอย่างนะครับ
ก็สีมี ต้มเอืองไข่ทอดแล้วก็ส้มตำ นี่ครับ ต้มเอือง ส้มตำ ไข่ทอดไข่ทอดเค็ม
แดงเยือดเลย
ข้าวเหนียวครับ
กินกับข้าวเหนียวนะ
ข้าวเหนียวฮ้อนๆ
เดี๋ยวพี่น้อง อืม มีส้มตำด้วยนะครับ
เอาเลยบ่
อะไร
เอาเลยบ่
เดี๋ยวดูดูไข่
ให้บุญไข่ก่อนก็ได้ เอาบ้าง
โอ้ย บรรยากาศก็ดีนะครับเนี่ย เสียงนกด้วย <laughs> บรรยากาศได้
ให้เบิ่งไข่พอล่ะ เบิ่งเด้อ
ดูไข่นะครับ อันนี้ก็ไข่นะครับ <laughs>
เอออันนี้กับไข่อันนี้กับไข่
แต่ว่าจะดู
อ๋อดูไข่อึ่ง
ไข่ตัวเนี้ยตัวอึ่งนะครับ
เด้อพี่น้องเอ้ย เห็นบ่
อืม ไข่โอ้ไข่อึ่งเป็นนี้เหรอ
เห็นบ่ เห็นบ่ครับ
อืม เป็นไง เป็นไง
ครับ
หอมกรอบๆไป <laughs> กรอบเหมือนแบบ อะไรอะ ไข่แบบไข่ทอดที่มัน
ไอ้คือไข่ปลาอืม
อ๋อ
ผู้ใดเคยกินไข่ปลา
คือไข่ปลาบ่โอ้
นั่นเลยแหละ
ต้องลองกันแล้วนะครับ
อืม
บอกว่าเหมือนไข่ปลานะครับ อืม กินกระดูกเลยเหรอ
กินได้เบิดนั่นแหละ
มีกระดูก
โอ้แซ่บ
ซีมน้ำนะ
ตอนนั้น
อ
เป็นไรื
ม อร่อย
เปรี้ยว
นะ เปรี้ยวเนาะ แต่อร่อยอยู่
ตำบักหุ่งถอดไข่
อันตำมะฮุ่ง
เสียมึงถอดไข่ก่อนนะถอดไข่เค็มเค็ม อืม
เค็มอ่ะ
ตำหุ่ง
อืม
แต่อากาศดีว่ะ
ทอดไข่คือแบบ
อืม
เค็มจี๊บเลย อืม
ทำไม กูบ่า
อร่อย กำลังหิวข้าวเลย
อืมกำลังแสบอ่ะกำลังหิวเข่าวอ่ะ นี่ครับ เอาเลยบ่เอาเลยบ่น้อง
อืม
สุดๆอ่ะ
เดี๋ยว
มัน แซ่บว่ะ ใช้มือเลยแล้วกัน สุดยอด ผมบอกไว้เลยแหละ มัน อืม
แดดกำลังจะไล่ กินไปกินมาไม่เค็ม
พอไข่เค็มบ่
เค็มสูตรใหม่ เค็มแบบว่าแล้วแบบ ลืมไม่ได้เลย
เออ นี่บ่ ทอดไข่นี่บ่ เค็มเค็ม สุดๆอ่ะก็สุดๆอ่ะ
อืม เสียงนก
กูรำคาญเสียงนกว่ะ มันห้องยังมันวะ
นกอันนี้มันร้องอยู่แล้ว
อื ม
ร้องตลอด จะดูอ่ะ
ชิมเบิง ลองชิมเบิง
ชิม ไม่กินอึ่งนะครับแต่ว่า ลองจะกินไข่ดู เพราะมันแบบ
ใส่ได้ปะ ได้อยู่
อืม อืม
ผ่านปะ
ไข่อร่อยอ่ะ ไม่ใช่ไหม ถ้าเราไม่กินตัวเราก็ซดน้ำก็ได้นะ
อืม
ไข่มันหอมอ่ะ
ใครมาแซ่บกันยังวะ เอ้ย
เริ่มแล้วเริ่มแบบ คนไม่กินอึ่งเนาะแต่ว่าจะกินไข่ดู
อืม
ไข่มันน่ากินอะแบบโอ้ย โอ้ย เนี่ย ซดน้ำก็ได้วะซดน้ำ ไข่มันน่ากินเนาะ ครั้งแรกนะเนี่ย
เป็นไง
อืม
รสชาติเป็นไง
หอมอะไข่มัน
หอมหรือว่า
แบบว่า นิ่มๆแบบอืม มันกินแบบเหมือนแป้งเลย <laughs>
อะไรของมึงเนี่ยมันไข่อึ่ง ไม่ใช่ขนมปังกินเหมือนแป้งอะไรของมึง
เอามันนิ่มไง มันหอมอ่ะ
โอ้อิ่ม
ไม่เคยกินเนี่ย
บ่
อืม ไม่เคยกินเลย เราไม่เคยกินอึ่งแต่เรากินไข่ได้ครับ
เอาละ
อืม
แซ่
พอละ
บแซ่บ แดดกำลังมาหรอ เริ่มฮ้อนละ
โอ้ยกินไข่ได้ไงเนี่ยดู
มาเลยครับพี่น้อง กินข้าวนำกันเลยครับพี่น้อง ใส่น้ำเลย อืม
อืม
สุดๆอ่ะ ตำบักหุ่ง โอเค เค็มเค็ม
กินแล้วลืมไม่ได้เลย เนาะ <laughs>
เค็มครับ มันแดดไรล่ะ โอเคละสำเนียกอะ สำหรับคลิปนี้ฝากไว้เท่านี้แหละ ฮ้อนล่ะฮ้อนอีหลี แดดเริ่มมาล่ะ สำหรับคลิปนี้กะเออ
ดู แดด แดดมาละแดดไล่แล้วนะครับ ก็พอดีแบบจบเลยคลิปได้
เออ ฮ้อนเอาล่ะฝากไว้ส่ำนี้แหละ ก็อย่าฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยครับเออฝากแน่เถอะฮ้อนแห้งแห้ง บ๊ายบาย.